ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ติดตามการเตรียมความพร้อมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากไว้รองรับกรณีมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวนมากในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์และนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนางสาวนุชนาถคล้ายหิรัญผู้อำนวยการกองการศึกษามทรล้านนาตากและผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามการเตรียมความพร้อมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามไว้รองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กรณีขยายวงกว้างและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากโดยจังหวัดตากได้เตรียมปรับเปลี่ยนพื้นที่ของอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากขนาดพื้นที่ 54 คูณ 30 เมตรมาใช้เป็นโรงพยาบาลสนามขนาด 120 ถึง 180 เตียงสำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาการไม่หนักที่ส่งมาจากโรงพยาบาลต่างๆภายในจังหวัดตากเพื่อสำรองเตียงในโรงพยาบาลไว้รองรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการหนักโดยเบื้องต้นโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จะมีการปรับปรุงพาร์ติชั่นกั้นห้องแยกเป็นสัดส่วนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้รับการสนับสนุนเตียงกระดาษจากบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนซึ่งมีน้ำหนักเบาประหยัดพื้นที่ขนส่งและการจัดเก็บและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมในแนวราบซึ่งขั้นตอนต่อไปจะได้นำเข้าพิจารณาขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากและทำประชาคมเพื่อสอบถามความคิดเห็นของประชาชนที่อยู่ในบริเวณโดยรอบเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะดำเนินการจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามต่อไป